สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลนะครับ ว่าในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้เนี่ย เทศบาล จะต้องดำเนินการอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ตามแผนหรือไทม์ไลน์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีกกต.เขาได้ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลจะต้องดำเนินการนะครับ โดยในวันที่ 1 เนี่ย ก็เป็นวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเขาประกาศให้มีการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศตามมาตรา 142 นะครับ ต่อมาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นวันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เสนอร่างประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือปลัดเทศบาลนั่นเองนะครับ โดยในร่างประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆนะครับ ตามมาตรา 12 เนี่ยนะครับ ก็คือ วันเลือกตั้ง วันรับสมัครเลือกตั้ง ซึ่งต้องให้มีการเริ่มรับสมัครไม่เกิน 10 วัน นับแต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้ง และต้องกำหนดวันรับสมัครไม่น้อยกว่า 5 วัน ต่อมานะครับ สถานที่รับสมัครเลือกตั้งจำนวนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่จะมีการเลือกตั้งในแต่ละเขตเลือกตั้ง หรือผู้บริหารท้องถิ่นในเขตเลือกตั้งจำนวนเขตเลือกตั้ง ซึ่งต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับอำเภอ ตำบล หรือเขตท้องที่ที่อยู่ภายในเขตเลือกตั้ง และหลักฐานการสมัครรับเลือกตั้งนะครับ นี่คือรายละเอียดต่างๆในร่างประกาศให้มีการเลือกตั้ง ซึ่ง เป็นร่างที่จะต้องเสนอขอความเห็นชอบ ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ ต่อมานะครับ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์เนี่ยก็เป็นวันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด จะต้องให้ความเห็นชอบร่างประกาศให้มีการเลือกตั้งที่เทศบาลเสนอมานะครับ และในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 64 ก็คือวันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือแต่ละเทศบาลเนี่ยประกาศให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการตามมาตรา 12 นะครับ ซึ่งประกาศตรงนี้เนี่ยก็คือประกาศที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เทศบาลทุกแห่งจะต้องทำนะครับในระหว่างวันที่ 1 ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ